วันนี้เราจะมาแกะกล่อง FC ของแสนดีกันค่ะ แสนดี อันนี้เป็นของ FC ส่งมาให้หนูนะ เนี่ยแสนดีเนี่ยทั้งกล่องของหนูคนเดียวเลยนะ ทั้งกล่องของหนูคนเดียวเลยนะ อันนี้ ส่งมาจากพี่เป็ดนะคะ FC แฟนตัวยงแม่ยกของแสนดีตั้งแต่เล็กจนตัวเท่าเนี้ย <laughs> จะส่งของมาให้แทบทุกเดือนเลยบางทีเดือนนึงก็หลายกล่องด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวครั้งนี้กล่องค่อนข้างใหญ่หน่อยเดี๋ยวเราจะมาเปิดแล้วก็ ดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ พร้อมยังแสนดีพร้อมแล้วนะ พร้อมแล้วนะพี่เมย์ไปตัดมาละตัด ไปละ แสนดีเราไม่ได้อะไรอ่ะแสนดีเราไม่ได้อะไรทะเล โอ้โห ของเพียบเลย ของกินเพียบเลย นี่นะคะ มีอาหารเปียกให้แสนดีทั้งหมด
กล่อง
6 กล่อง น้องชอบกินใช่ไหม น้องชอบมากที่สุดเลยเหรอ น้องชอบมากที่สุดเลยเหรอ น้องได้กินไหมน้องได้กินไหมพี่เมย์ยังไม่ได้แกะน้องไม่ได้กินหรอกใช่ปะน้องไม่กินพลาสติกนะ โอ้ ไม่เอาอันนี้นี่นะคะ ส่วนต่อไป มีอันนี้ โอ้โห อันนี้แสนดีกินก่อนนอนทุกวัน ดูเองด้วยนะดูซิมีอะไร ดูซิมีอะไรของน้องบ้าง อันนี้ใช่ของน้องไหม อันนี้ของน้องใช่ไหมอ๋อของน้องค่ะ ขนมประมาณนี้ค่ะ ที่เป็นเส้นๆแท่งๆอย่างเงี้ย จะเป็นขนมที่แสนดีกินก่อนนอนทุกวัน ถ้าเมื่อไหร่เราพูดว่าแสนดีเข้าบ้าน แล้วก็มาหยิบขนมอันนี้ให้เขานะ เขาจะรีบวิ่งเข้าไปที่กรงเขาเลยว่าเขารู้ว่าเขาจะได้เข้าบ้านนอนละ ใช่ไหมใช่ไหมชอบใช่ไหม อันนี้ชอบมากๆเลย เคยบอกพี่ๆไว้ใน story IG ของเมยว่าน้องชอบกินมากๆ ก็คือยี่ห้อนี้ค่ะ Tasty Dog แนะนำเลยนะสำหรับ ใครที่เลี้ยงหมาแล้วหมาชอบกินขนมเส้นๆอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้มันดีมากๆ เพราะว่ามันนิ่มและกลิ่นมันดีมากๆ คือรู้สึกว่ามันดูน่าอร่อยมากๆ คือแสนดีชอบกินแบบมากๆจริงๆอ่ะ เห็นใช่ไหม
อยากกินแล้วน่ะอยากกินแล้วอ่ะเมย
อะตูแสนแต่ว่าอันนี้อย่าเพิ่งแกะไง เพราะว่ามันมีกล่องถุงเก่าอยู่ไง เดี๋ยวเอาถุงเก่าให้กินได้ไหมล่ะ นะ โอเคเอาวางให้น้องวางให้น้องเชิญชมตรงนี้นะ รู้ป่ะเขามีความสามารถนะแกะขาดได้นะ นี่ <laughs> มีทั้งหมด2ถุงใหญ่เลยขอบคุณมากๆนะคะ อาหารประเภทนี้ขนมประเภทนี้พี่ๆจะส่งมาหลายให้มาหลายคนเหมือนกันเนาะแล้วก็หมดไวเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าแสนดีส่วนใหญ่เขาจะกินวันหนึ่งแบบประมาณ 4-5 แท่งเราจะให้ 4-5 แท่งเลย โอเค ต่อไปมีอะไรอีก โอ้โห อันนี้คือชิ้นใหญ่มากเจ๊ ชิ้นใหญ่มากเจ๊ เจ๊ดูซิมีอะไร เจ๊ดู ว้าว อันนี้เป็น เรียกว่าอะไรนะดิ
ชามข้าวน้อง
ชามข้าวน้อง ชามใหม่ของน้อง เหลืองเลยนะเนี่ยชามใหม่ของน้องมันสีเหลืองเลยนะ
โอ้ยสวยมากๆเลยอ่ะ
เข้ากับน้องหรือเปล่าเข้ากับน้องหรือเปล่า
พี่ปังชอบอ่ะ
พี่ปังชอบพี่เป็ดเนี่ยส่งชามข้าวน้องมาให้ตั้งแต่ใบแรกอะตั้งแต่อันแรกจนถึงอันเนี้ยค่ะอันแรกก็จะมีสีเขียวเนาะแล้วก็สีชมพูส่งมาให้แม่ดาน
มีอันเล็กๆด้วยเล็กๆใช
อันเล็กๆด้วยใช่เค่ยส่งอันเล็กๆมาให้ด้วยคือพี่เป็ดก็บอกว่าอันไหนมันแบบเริ่มเก่าแล้วก็ให้เปลี่ยนก็เลยส่งอันนี้มาให้ใหม่ ขอบคุณนะคะนี่ไงพี่เป็ดเขียนว่าอะไร ชามสีชมพูเก่ามากแล้วทิ้งไปได้เลย <laughs> เก็บไว้ก่อนได้ยังไม่พังเลยโอเค สุดท้ายมีอะไรอีกแสนดี ว้าวอันนี้ของใครอันนี้ของใครอันนี้ของใครขอได้ไหมนี่พี่เมย์ขอได้ไหมแสนพี่เมย์ขอได้ไหมคะให้พี่เมย์ไหม น้องเอาไหน น้องเอาขนมน้องเอาขนมหรือว่าอันนี้ น้องเอาขนมนะคะ <laughs> อันนี้นะคะเป็นสมทบทุนนะคะพี่เป็ดส่งมาให้เป็นค่ายาเห็บของเจ้าแสนดีด้วยพี่เป็ดจะช่วยสมทบทุนช่วยกันดูแลแสนดีตลอดเลยก็คือจะมีค่ายาเห็บที่น้องจะต้องกินทุกเดือนเลยนะคะแล้วก็ฝากซื้อของขวัญปีใหม่ให้เจ้าเด็กดื้อด้วยอันนี้พี่เป็ดเขียนไว้นะแล้วก็สมทบทุนซื้ออาหารให้กับหมาจรนะคะที่เรากำลังทำเป็นเหมือนกับคอนเทนต์ใหม่ๆของช่องนี้นะคะขอบคุณพี่เป็ดมากๆเลยนะคะที่ช่วยสมทบนะคะโอ้
ขอบคุณมากค่ะ
ดู หมดแล้วหมดแล้วดู ดูของมาวางเรียงกันตรงนี้อ๋อ นี่อันนี้คือของน้องหมดเลยนะ อันนี้คือของน้องอันนี้เอาไปแบ่งหมาจรได้ไหมแสนแสนเอาไปให้หมาจรชิมได้ไหม ไปลองให้หมาจรชิมได้ไหม ได้ปะได้ไหมแบ่งเขาได้ปะ แล้วแสนดีเป็นคนที่ห่วงขนมห่วงของกินมากทุกคนเราเคยเอาเนี้ยจำได้ไหมให้กี้
ให้ ให้กี้อ่ะ
คุยเลยแบบห่วงแบบทำแสงแบบว้าวว้าวอย่างเงี้ย
โมโหกี้ด้วย
เอาไหมน้องชอบใช่ไหมน้องชอบใช่ไหมอันนี้หมดพอดีเลยเนาะเดี๋ยวแกะให้น้องกินขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่เป็ดแล้วก็ขอบคุณ
ค่ะ
FC หลายๆท่านด้วยนะคะที่คอยส่งของใช่ของกินอะไรอย่างเงี้ยมาให้น้องคือขอบคุณจริงๆที่รักน้องนะคะขอบคุณที่รักช่องแสนดีนะคะแล้วก็สุดท้ายขอบคุณคนดูทุกคนนะคะที่ดูคลิปของแสนดีตลอดนะคะก็ ทุกคนคือ แรงผลักดันแรงกำลังใจของเรานะคะ <laughs> โอเค อะ
อนุโมทนาบุญด้วยเนาะ
<laughs>
<laughs>
จริงๆอยากจะลองเอาไปให้หมาจรลองกินดูนะแต่ว่าบางทีเขากินไม่เป็นเขาก็ไปกินเลยอ่ะ
อืม
ต้องลองดูเนาะ
เดี๋ยวไว้ลอง
ลองสักทีเจ๊เจ๊เจ๊โอ้ยเจ๊เจ๊
ขาดแล้ว
แตกแล้วเจ๊เดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกินทีละอันขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่เป็ดนะคะ ไปแล้วค่ะไปยังคะ
บายบาย
ไปยังคะ
สันดีสันดีหาพี่ปางสันดี
พี่ปาทำเสียง
สันดีขอบคุณพี่เป็ดก่อนเร็ว
พี่ปาทำเสียง
เร็วขอบคุณพี่เป็ดขอบคุณค่ะ